โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาติดตั้งตัว ไฟ ตัว FZ09 หรือว่า MT-09 นะครับ อันนี้จะเป็นของ Gen 1 นะครับ ก็สั่งมาจาก Shopee ครับ อันนี้ก็รอของประมาณ 7 วัน จากจีนถึงไทยนะครับ ก็ลักษณะรูปร่างก็โอเคเลยครับ สวยงาม งานเนี้ยบนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว ก็ด้านหลังก็งานโอเคครับ งานสวยใช้ได้เลย แล้วเขาก็จะมีสายมาให้ 2 เส้น ก็จะเป็น ปลั๊กพินครับ มีตัวไฟหรี่สว่างธรรมดา แล้วก็มีตัวไฟหลักครับ ครับ งานเนี้ยบเลย แล้วก็ในกล่องก็จะมีตัว ประแจ6 มุมมาให้ครับ แล้วก็คู่มือครับ คู่มือก็ ไม่มีอะไรมากครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกก็มาถอดน็อตก่อนเลยครับ หน้ากาก 4 ตัว แล้วก็มาถอดน็อตข้างซ้ายข้างขวา แก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ครับ โอเคครับ แล้วก็ทีนี้ก็ดึงออกมาได้แล้วใช่ไหมครับ งั้นก็จะมีลูกยางเก่าครับ ติดอยู่กับไฟหน้า เราต้องดึงออกครับ 2 ฝั่งนะครับ แล้วเราก็นำลูกยางตัว 2 ตัวนั้นครับ มาติดตั้งในตัวไฟใหม่ครับ อันนี้ผมจะถอดจากของเดิม แล้วก็มาดูปลั๊กครับ ปลั๊กมีอยู่2ปลั๊ก เวลาเราถอดออกจากไฟหน้าตัวเก่าจะมีอยู่2ปลั๊กครับ ปลั๊กสีดำกับสีขาว ผมจะไม่ใช้เป็นสับ ก็จะมีนะครับลูกยางอันเก่าที่ต้องเอามาใส่ อันนี้ผมก็ได้ทำการทาพวกเจลบีเพิ่มไปหน่อยครับ เพราะว่ายางเก่ามันแข็งครับ แล้วก็เอามาลองดูใส่ปลั๊ก เสียบปลั๊กให้เรียบร้อย ในขั้นตอนนี้ครับควรจะลองไฟให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ควรจะประกอบเลยนะครับ ก็คือเสียบปลั๊ก2ปลั๊กแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูครับว่าไฟสูงไฟต่ำติดปกติไหม แต่นี่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ ครับก็เสียบปลั๊กเรียบร้อย2ปลั๊กเราก็ลองเทสดูก็ได้ครับ โอเคครับ ต่อไปก็ถึงขั้นที่ยากที่สุดแล้วครับ ก็คือไอ้ลูกยางเนี่ยครับ ลูกยาง2ตัวครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ที่มันจะยึดกับชิ้นไฟหน้าแล้วก็ชิ้นพลาสติกข้างบนนะครับ อันนี้ก็ต้องพยายามดันนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวก็ได้ครับ อาจจะหาอะไรมาแยงให้ตัวลูกยางมันขี่กันดีๆครับ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็อันนี้เดี๋ยวถ่ายโดยรวมให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง ก็ผมว่าดูดีขึ้นเยอะ เนี่ยครับ แต่ว่าจะมีตรงสังเกตดูครับ ตรงแก้มเขาครับ กับตรงไฟจะห่างกันนิดนึง เป็นช่องเล็กๆนิดนึง แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร โอเคครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่ก็จะเป็นไฟต่ำนะครับ นี่ไฟสูงครับ เห็นไหมครับ ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูงนะครับ โอเคครับ ที่เห็นไฟกระพริบกระพริบ คือจริงๆแล้วตัวสวิตช์ตัวของผมครับ มันไม่ค่อยดีแล้วครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำความสะอาด หรือไม่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ตัวไฟเขาปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ช่วงจังหวะคือมันดับเนี่ยครับ เนี่ยครับดับ ก็คือผมดันจนสุดแล้วเหมือนสวิตช์ของผมมันไม่ค่อยดีครับ ไอตัวคอนแทคมันน่าจะไม่ดีแล้วครับ เดี๋ยวนี้เราค่อยถอดมาล้าง ก็เนี่ยครับ ก็หล่อดีครับ ไม่เหมือนของเดิมแล้ว ก็ลองดูนะครับ เป็นการตัดสินใจ โอเคครับ เดี๋ยวก็เปิดให้ดูครับ มีไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ก็เนี่ยครับ ระยะไกลผมไม่ได้ถ่ายดูนะครับ พอดีมันมืดแล้ว ก็ตัดสินใจดูครับ พี่น้องชาว MT-09 FZ09 ลองดูครับผม รุ่นคุณปู่ ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอให้โชคดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ